จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือก็มีหลาย ๆ หน่วยงานนะคะ ระดมกำลังให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่ในหลาย ๆ ด้าน ทางด้านสาธารณสุข นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็ได้มีการสั่งการนะคะ ให้สาธารณสุขอำเภอ แล้วก็โรงพยาบาลในพื้นที่ จัดทีมลงพื้นที่เพื่อดูแลกลุ่มเปราะบางค่ะ ช่วยเหลือผู้อพยพ ผู้ป่วยติดเตียง เฝ้าระวังติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ รวมถึงการเตรียมความพร้อมในเรื่องของยาแล้วก็เวชภัณฑ์ต่างๆ ให้เพียงพอ ในส่วนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองก็มีการรายงานค่ะ ในเรื่องของสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ 5 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบ ก็คือน่าน อุตรดิตถ์ แพร่ เชียงราย แล้วก็แม่ฮ่องสอน ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 1,500 ครัวเรือนนะคะ ซึ่งก็ได้มีการร่วมมือกับหลาย ๆ หน่วยงานค่ะ เข้าให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ณ ปัจจุบันนี้สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็ได้มีการลงพื้นที่พร้อมกับประสานหน่วยงานต่างๆ ในการดูแลประชาชน แล้วก็เข้าสำรวจความเสียหาย กำชับให้ยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ